คันนี้จริงๆเหรอคะ
คันนี้ค่ะ
โมนาชาแนล
สวัสดีค่ะโมนา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่องอะไรคะ
โมนาชาแนลค่ะ
โอ้โห วันนี้หนูเชิญพี่ๆ and the gang มาเล่นเกม Squid Game กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันน่าสนุกมากเลยคลิปนี้ งั้นรอช้าอยู่ทำไมล่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โห
สวัสดีค่ะ
เด็กๆพร้อมหน้าพร้อมตากันมาก วันนี้มาเล่นเกมอะไรกันคะเนี่ย
A E I O U
ค่ะ โอ้โห วันนี้มีกติกาด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ถ้าวันนี้ใครเป็นผู้ชนะ นี่ เราจะมอบให้เลยค่ะ
เรียน
เหรียญทองแดง ยังไม่พอแค่นี้นะ เรายังมีรถ BM มอบให้อีกด้วยสำหรับผู้ชนะ เป็นยังไงบ้างโหเด็กๆทุกคนตื่นเต้นมาก งั้นเราไม่รอช้านะคะ เริ่มเกมกันเลย
Let's go ตุ๊กตาดาคีค่ะ ผู้เล่นศูนย์หกเจ็ดค่ะ สี่ห้าหกค่ะ
ผู้คุมครับ
โกวาโกชีพี่อาสมิดาโกโกวาโกชีพี่อาสมิดาผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งถูกกำจัดโกโกวาโกชีพี่อาสมิดาอาโบโกวาโกชีพี่อาสมิดาโกชีพี่อาสมิดาโกชีพี่อาเย้
เย้ วันนี้เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ เป็นผู้เล่นหมายเลข ศูนย์หกเจ็ด นั่นเองเองเองโห ดีใจไหมคะวันนี้ไหมคะวันนี้ไหมคะวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะ
โอ้โห ได้รับเหรียญทองแดงด้วย นอกจากเหรียญทองแดงยังไม่พอเรายังมีของรางวัลคืนรถนั่นเอ
ใช่ค่ะ
ง อ่าวันนี้เราได้
รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ
อ๋อ วันนี้ที่เราตกลงกันไว้ก็คือรถคันนี้นะคะ โอ้โห บี เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ
ค่ะรถคันนี้ขึ้นชื่อ
เชิญรับได้เลยค่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ เป็นไงคะ ดีใจไหมคะ
คันนี้จริงๆเหรอคะ
คันนี้ค่ะ แล้วโห ดูสิ ดูหน้าตาของผู้ชนะ โอ้โห ดูดีใจมากเลย คุณดีใจมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย